ไปรวมตัวกัน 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 รวมตัวกัน เออ เออ ดีดีดี120คน เอ้ย ไม่ใช่สิ 120,000วะ 120K ไม่รู้ก็เยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้เรารอ สงครามตรงนี้มันอันนี้ โอเค รอทำสงครามแล้วก็ทำได้ทุกที เดี๋ยวมันต้องไปประกาศสงครามก่อน เรารีบจังเลย เอ้ย บอก เออ ใช่ ประกาศสงคราม ก็เมื่อกี้บอกว่าจะบุกเฉยๆ โอเค มาเลเซียลุย ผมว่าไม่รอดว่ะ ตายแน่ๆเลย 120 คนไม่เหลือ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้120 ไอ้ 120K เนี่ยขึ้นมาก่อน ไม่น่ารอดอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมีพวกรถถังก่อน ไม่งั้นไม่รอดแน่เลย เนื่องจากว่า ยังไง เหมือนมันเป็นทหารใหม่อ่ะ เราจะ อุ้ย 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 น้ำมันรถอย่างแบบพุ่งภาพเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราทำการซื้อเหล็กอะ สตีล ซื้อจากรัสเซียนะ สัก10ก้อน แล้วก็ซื้อ motor part ซื้อมอเตอร์เอาไว้ทำการสร้างรถถังนะ แล้วดูเหมือนว่าเมื่อกี้ รัสเซียเขาจะปฏิเสธการซื้อขายกับเรา งั้น เราซื้อเป็นไทเทเนียมแล้วกัน จากไหนดีล่ะ จากคาซัคสถานเนี่ยนะ สัก3 โอเค โอเค แล้วก็ซื้อไป ทันสักอย่าง ซื้อสัก3จากจีนเหรอ จีนหรือเปล่าวะ มันเปลี่ยนธงอะ โอเค <coughs> เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถผลิตเป็นโรงงานของตัวเราเองได้แล้ว โอเค เรายึดลาวเสร็จก็มาเซ็นสัญญา เซ็นสัญญา ชิงชิง โอเค โอ้ดูเหมือนเวียดนามจะเกณฑ์ทหารมาอย่างเยอะเลย บอกว่าขอทหารจากเวียดนามได้ไหม ไอ้นี้ว่าต้องพิมพ์ในช่องแชทไงแบบว่าต้องการกำลังพล manpower สักนิดนึง I need man power please ผมต้องการmanpower ได้โปรดประมาณนั้น โอเค ไม่รู้จะมีใครให้หรือเปล่า ถ้าให้ก็ดีไม่ให้ก็ หาเองก็ได้ไม่ง้อ นี่คือ เอ้ย รัสเซียให้ด้วย <laughs> เฮ้ย รัสเซียให้ว่ะ ย่า ขอบคุณหน่อยแล้วกัน ขอบคุณรัสเซีย โอเค แล้วก็ เราจะมาสร้างเป็นแบบโรงงานผลิต เป็นเหล็ก steel ไม่รู้จะพูดไง steel เหมือนเหล็กกล้าอย่างเงี้ยแบบวะไม่รู้เหมือนกัน โอเคแล้วก็ผลิตเป็น โรงงาน motor part มีไหมไม่เราต้องมี steel ก่อนกับ ไอ้ทันสักอย่างไม่มีคนขายให้เราเลยเหรอ ใช่ไม่มีคนขายเราเลยงั้น ต้องไปขอร้องความเป็นธรรมจาก การไปซื้อใหม่ <laughs> อะไรวะนี่ โอเคซื้อ3วันวันละ3เหรอ หรือ5วันแล้วซื้อ3สักอย่างแหละตามที่มันเขียนตรงเนี้ย โอเคซื้อจาก แอฟริกา ได้ด้วย เย่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไป ไอ้มันแบบ <coughs> มันขึ้นมาแล้วมันต้องให้เราอ่านก่อนแล้วค่อยกดอ่ะเพราะมันแบบขึ้นปุ๊บกดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อะไรเงี้ย มันชอบบังหน้าจอ เอาอีกแล้ว เฮ้ยใครมาขอเป็นพันธมิตรครับเนี่ย กาบอนประเทศกาบอน ถ้าจะไม่ผิดประเทศนี้ผมเคยชวนเพื่อนมาเล่นแล้วก็เพื่อนเป็นประเทศนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย กาบอน เอากาบอนอยู่นี่ อ๋อ มันไปยึดประเทศผมนึกว่าโดนประเทศอื่นยึดมา กลับก่อนกลับประเทศไทยก่อนเพิ่งไปดูประเทศอื่นเขา นี่เป็นพันธมิตรข้ามทวีปกันเลยทีเดียว เอาเฮ้ยไปสู้ชนะเขาเด้อ โอ้เยี่ยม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  โอเค เหมือนเราน่าจะมีทันเต็มสักอย่างที่เราไปซื้อมาแล้วนะ ไหน เรามาสร้างเป็นโรงงาน motor part ดีกว่า yes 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 แล้วเอา motor part มาสร้างเป็นรถถัง เย้ แล้วเราก็จะแบบว่ามีอำนาจมากขึ้น แต่ถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันยกเลิกการซื้อขายก็ตามนั้นนะ ไม่มีของ ของขาดของขาด เราจะให้กลุ่มนี้มายึดมาเลเซีย ไอ้นี่ก็ยืนจังก้าอยู่ได้เนาะ มายืนแบบสักแถวนี้แล้วกัน กลางๆประเทศเลย เผื่อแบบ มีเหตุด่วนเหตุร้ายจะได้วิ่งไปทันเนาะ ไม่ใช่อยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดหรือบนสุดหรือล่างสุดอย่าไปไม่ทัน เย่ 37.3K น่าจะลุยได้อยู่มั้ง เหลือสัก10แล้วค่อยให้ไปพักแล้วกันนะ manpower ที่เราได้จาก รัสเซียก็ยังคงอยู่ เรายังไม่ได้ใช้ โอเคมาอัปเกรดบ้านเมืองกันดีกว่า พัฒนาบ้านเมืองในการ building แล้วก็มาตรง develop city โอเค เรามีงบ พอที่จะ develop city ได้ทั้งหมด ทั้งประเทศไทยหรือเปล่า เอ้ย ขึ้นมาบังทำไม ผมจะทดลองเนี่ยว่าผมมีเงินพอเปล่า เอ้ย โอ้โห ผมไม่กดโดนอะไรมาเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย ตังติดลบเลย เป็นหนี้เขาเลย What the freak เฮ้ย คือเมื่อกี้ตังผมพออะเฮ้ย ผมมีตั้ง400ละกว่าล้านไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอาตังผม โอ้ เอาตังหายแทนที่จะได้มา ฟื้นฟูบ้านเมือง เงานั่น จบกัน โอ้ไม่นะ คนที่ขาย แร่ให้เรานั้นไปไปแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไร เรายังมี เราน่าจะสร้าง motor park มาแล้ว อุ้ย ได้มา56เลยเหรอ มาจากไหนอะ หรือมีคนขายให้วะ เฮ้ย ตอนแรกไม่ได้ดูแล้วนะว่ามันไม่ได้ขายให้ช่างมัน ผลิตมาเลยรถถัง มันเยอะเกินหรือเปล่าวะ The Freak ทำไมผลิตไม่ได้ล่ะ เออเชอะ มีอ๋อ ต้องใช้ตังค์ไม่มีตังค์ลืม เอาเป็นว่าเรามีตังค์กำลังฟื้นฟู ผมไม่กดโดนอะไรไม่รู้อะตังค์ให้หมดเลย โอเค เหลือมาเลเซียตรงนี้อีกไปยึดซะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาต่อเลย